สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกท่านที่เป็นแฟนๆในช่องของ Smile Payakorn และสวัสดีท่านใหม่ๆที่เพิ่งจะเข้ามารับชมรับฟังกันด้วยนะคะ ดาวพระอาทิตย์จากสุเทวาแห่งจักรวาลได้ทำการโคจรยกย้ายราศีในวันที่ สิบเจ็ด กันยายน ไปจนถึงวันที่ สิบเจ็ด ตุลาคม ปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด การโคจรยกย้ายของดาวพระอาทิตย์ดาวแห่งพลังงานความร้อนในครั้งนี้เป็นจังหวะที่ดาวพระอาทิตย์นั้นได้โคจรมาเจอกันกับดาวพระพุธที่สถิตตั้งรับอยู่ที่ราศีกันอยู่แล้วนะคะ ซึ่งดาวพระพุธและดาวพระอาทิตย์นั้นก็เป็นดาวคู่มิตรกันค่ะ ในจังหวะที่โคจรมาเจอกันมาร่วมกันแบบนี้ ย่อมส่งผลดีต่อเจ้าชะตาไม่น้อย ดังนั้นเรามาพิจารณาค่ะ ว่าอิทธิพลของดาวพระอาทิตย์จะมีบทบาทต่อดวงชะตาของคุณอย่างไรบ้างค่ะ คลิปวิดีโอนี้เป็นคำพยากรณ์ดวงชะตาโดยภาพรวมของชาวลัคนาราศีมีนค่ะ ดาวพระอาทิตย์สำหรับชาวลัคนาราศีมีนนั้นนะคะ ถือว่าเป็นดาวเจ้าเรือนอริค่ะ ในวันที่ สิบเจ็ด กันยายนไปจนถึงวันที่ สิบเจ็ด ตุลาคม ปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ดาวพระอาทิตย์ดวงนี้ได้ทำการโคจรยกย้ายราศีมาสถิตอยู่ที่ราศีกันค่ะ นั่นก็คือมาอยู่ในเรือนปัตตนิของดวงชะตา ดาวพระอาทิตย์มาอยู่ในเรือนปัตตนิมาเจอกันกับดาวพระพุธ ดาวคู่มิตร ดาวคู่สติปัญญา ดาวคู่นักปราชญ์ ดาวคู่แห่งการแก้ไขปัญหา มาอยู่ในเรือนปัตตนิครั้งนี้ถือว่าส่งเสริมดีมากๆ เด่นมากๆนะ และดาวพระอาทิตย์ก็ทำมุมเล็งลัคนาราศีเกิดของคุณค่ะ ขออธิบายเสริมเพิ่มเติมเกี่ยวกับลักษณะของดาวพระอาทิตย์นะคะ ดาวพระอาทิตย์เนี่ยเป็นดาวแห่งความเป็นผู้นำ ดาวที่เกี่ยวข้องกับลาภยศเกียรติยศชื่อเสียง ดาวที่เกี่ยวข้องกับชัยชนะและความเป็นหนึ่ง เมื่อโคจรมาเล็งลัคนาราศีเกิดของชาวมีนในครั้งนี้นะคะ คุณจะโดดเด่นมากนะ นี่คือเรื่องแรกที่คุณจะได้รับผลเด่นจากดาวพระอาทิตย์ โดดเด่นในมุมของชื่อเสียงมากๆ โดดเด่นในเรื่องของลาภยศเกียรติยศมากๆ คุณจะมีหน้ามีตาในสังคมนะยิ่งถ้าชาวลัคนาราศีมีนท่านใดนะคะ มีขั้นมีตำแหน่งหรือเป็นเจ้าของธุรกิจกิจการ หรือคุณอาจจะอยู่ในวงการราชการที่อาจจะมีหน้ามีตาหรืออยู่ในขั้นตำแหน่งที่สูงหน่อยเนี่ย ก็จะมีคนเคารพนับถือลูกน้องบริวาร ก็จะเข้ามาหาคุณมากขึ้น เป็นช่วงที่ผู้คนให้ความไว้ใจคุณมากขึ้น นับถือคุณมากขึ้น เป็นช่วงที่คุณจะได้รับการยอมรับดีมากๆเลยทีเดียวนะ สำหรับชาวลัคนาราศีมีนในจังหวะที่ดาวพระอาทิตย์โคจรมาเล็งลัคนาราศีเกิดร่วมกันกับดาวพระพุธ ดาวเจ้าเรือนพันธุ และดาวเจ้าเรือนปัตตนิ ชาวลัคนาราศีมีนคะ เวลาที่คุณเจอปัญหา เวลาที่คุณมีเรื่องเดือดร้อน เวลาที่คุณจะขอความช่วยเหลือจากใคร ก็มักจะได้รับการตอบรับกลับมาเป็นอย่างดีค่ะ นอกจากตัวเองจะมีชื่อเสียงแล้วเนี่ย ผู้คนรอบข้างพร้อมจะ support พร้อมจะสนับสนุน คุณหันหน้าไปหาใครเขาก็ยินดีหันหน้ามองกลับมาที่คุณไม่ได้เมินคุณค่ะนะคะเขาเห็นใจเขายื่นมือมาช่วยเหลือเขาพร้อม support เต็มที่เป็นแบบนี้นะถือว่าดวงชะตาของชาวลัคนาราศีมีนนั้นโดดเด่นอย่างมากเลยทีเดียวนะคะใครที่ทำงานเกี่ยวข้องกับสื่อโซเชียลมีเดียสื่อออนไลน์ใครที่ทำงานเกี่ยวข้องกับคอนเทนต์แพลตฟอร์มต่างๆล้วนแล้วแต่จะได้ ชื่อเสียงมีคนติดตามมีคน follow มากยิ่งขึ้นมีคนถูกใจในคอนเทนต์ของคุณนะคะและในช่วงที่ดาวพระอาทิตย์โคจรมาเล็งลัคนาราศีเกิดของชาวมีนในครั้งนี้เนี่ย เป็นจังหวะที่คุณจะมีความโดดเด่นอย่างเช่น คนจะเรียกคุณให้เป็นตัวแทนเพื่อไปทำอะไรบางอย่างยกตัวอย่างเพื่อให้คุณเห็นภาพได้ชัดเจนนะถ้าคุณเป็นนักเรียนนักศึกษาครูอาจารย์อาจจะมาเรียกคุณให้ไปพูดหน้าชั้นเรียนให้คุณไปพูดบนเวทีนะหรือให้คุณไปเป็นตัวแทนในการประกวดหรือไปการในการสร้างชื่อเสียงให้กับโรงเรียนหรือหน่วยงานแบบนี้ก็ได้ถ้าคุณอยู่ในวัยทำงานคุณก็อาจจะได้รับคัดเลือกนะคะหัวหน้างานไว้ใจคุณให้ไปพูดไปเจรจากับลูกค้ารายสำคัญสำคัญแบบนี้เป็นต้นค่ะคือจะเป็นที่ไว้ใจของคนรอบข้างจะเป็นที่ไว้ใจของผู้หลักผู้ใหญ่มีคนเชื่อมั่นในฝีมือของคุณนะก็จะเป็นอารมณ์นี้ด้วยนะสำหรับชาวมีนนะคะ ประการต่อมาค่ะชาวลัคนาราศีมีนในช่วงจังหวะที่ดาวพระอาทิตย์โคจรมาสถิตอยู่ที่ราศีกันมาอยู่ในเรือนปัตตนิของดวงชะตาและทำมุมเล็งลัคนาราศีเกิดของคุณในครั้งนี้นะ มีโอกาสที่ชาวลัคนาราศีมีนจะได้เจอกับคนที่ถูกใจค่ะโดยเฉพาะใครที่ยังโสดอยู่นะได้เจอกับคนที่ถูกใจโดยมากก็มักจะเป็นคนที่มีขั้นมีตำแหน่งเป็นคนที่มีความภูมิฐานหรือเป็นคนที่มีวาทศิลป์ดีรู้จักใช้คำพูดรู้จักสื่อสารได้ดีฟังแล้วรื่นหูเป็นคนพูดเก่งนะคะประมาณนี้คุณอาจจะเจอคนลักษณะนี้เข้ามาในชีวิตของคุณเข้ามาจีบเข้ามาชอบหรือคุณได้ไปชอบคนลักษณะแบบนี้ก็ได้ใครที่เป็นคนโสดอยู่อาจจะได้เจอกับคนที่ถูกใจในระยะนี้เพราะว่าทั้งดาวพระอาทิตย์และดาวพระพุธมากระตุ้นอยู่ในเรือนปัตตนิจะมีเพศตรงข้ามเข้ามาให้ความสนใจกับตัวคุณหรือคุณจะสนใจเพศตรงข้ามมากยิ่งขึ้นอาจจะไม่ใช่คนไกลตัวนะอาจจะเป็นคนที่เพื่อนคุณแนะนำมาให้รู้จักหรืออาจจะเป็นลูกค้าเก่าอาจจะเป็นคนที่เคยประสานงานด้วยกันมาก่อนมาเจอกันอีกครั้งหนึ่งแล้วก็เกิดการปิ๊งกันหรือเป็นคนที่ญาติรู้จักอยู่แล้วนะคะแล้วเขาแนะนำให้คุณอะไรอย่างเงี้ยก็ได้นะคะเป็นในมุมนี้ซะเยอะเลยนะเรื่องของเพศตรงข้ามเรื่องของความสัมพันธ์จะดีมากขึ้นชาวลัคนาราศีมีนท่านใดที่มีคู่มีคนรักอยู่แล้วอันนี้อยากจะให้ระมัดระวังหน่อยเพราะดาวพระอาทิตย์เป็นดาวเจ้าเรือนอริเวลาที่ดาวอริเล็งลัคนาราศีเกิดนะคุณจะมีความใจร้อนคุณจะปากไว อาจจะพูดจาอะไรโดยที่ไม่ทันได้คิดไม่ทันได้ไตร่ตรองก่อนทำให้ผู้ฟังโดยเฉพาะผู้ฟังคนนั้นเป็นคนรักคู่รักเขาอาจจะรู้สึกไม่ดีต่อคำพูดของคุณก็ได้นะคะเพราะฉะนั้นต้องระมัดระวังเรื่องอารมณ์ความใจร้อนโมโหโทโสจะเกิดได้ง่ายมากดาวพระอาทิตย์ดาวธาตุไฟ เล็งมายังลัคนาราศีเกิดนะคะอาจจะทะเลาะขัดแย้งเบาะแว้งกับคนรอบข้างรอบตัวมีน้ำโหกับคนรอบข้างรอบตัวได้ง่ายเลยทีเดียวนะคะสิ่งที่อยากจะให้ระมัดระวังก็คือเรื่องของอารมณ์และคำพูดนี้ด้วยนะแต่ในมุมของคนโสดเนี่ยเด่นมากนะใน เชิงของการที่จะได้สานสัมพันธ์หรือมีใครเข้ามาจีบเข้ามาชอบนั่นเองค่ะ ประการต่อมาค่ะชาวลัคนาราศีมีนสิ่งที่ถือว่าส่งผลอย่างโดดเด่นต่อดวงชะตาของชาวลัคนาราศีมีนในระยะที่ดาวพระอาทิตย์โคจรร่วมกันกับดาวพระพุธในเรือนปัตตนิครั้งนี้นั่นก็คือชาวลัคนาราศีมีนคุณจะแก้ปัญหาต่างๆได้ดีมากๆไหวพริบปฏิภาณคุณเด่นมากนะเวลาที่ชาวมีนเจอกับสถานการณ์ปุบปับฉุกละหุกฉับพลันคุณจะรับมือกับสถานการณ์ต่างๆได้ดีเลยทีเดียวนะคะรู้จักเอาตัวรอดในสถานการณ์ฉุกเฉินได้แก้ไขปัญหาเฉพาะหน้าได้ดีนี่แหละค่ะคืออิทธิพลของดาวพระอาทิตย์และดาวพระพุธเพราะสองดาวนี้อย่างที่อธิบายไปว่าเป็นคู่ดาวของนักปราชญ์สองดาวนี้เป็นคู่ดาวของการแก้ไขปัญหาเป็นคู่ดาวของไหวพริบปฏิภาณเวลาที่ชาวลัคนาราศีมีนเจอเรื่องเดือดร้อนใจคุณก็รู้ว่าคุณจะต้องจัดการสิ่งไหนก่อนหลังนะเวลาที่เจอคนแปลกๆคุณก็รู้ว่าจะต้องรับมือกับคนคนนี้อย่างไรเวลาที่คุณต้องการที่จะล้วงข้อมูลคุณรู้ว่าต้องพูดแบบไหนเพื่อให้ได้ข้อมูลมามันเป็นไหวพริบมันเป็นกลยุทธ์มันเป็นเทคนิคที่เกิดขึ้นกับชาวลัคนาราศีมีนในช่วงนี้เพราะฉะนั้นมันเป็นความชาญฉลาดนะคะที่ไม่ได้เกิดขึ้นกับทุกลัคนาราศีแต่เกิดขึ้นกับชาวมีนในระยะนี้นี่ก็ถือว่าเป็นเรื่องที่เด่นต่อตัวคุณอย่างมากเลยทีเดียวนะคะการที่ดาวพระอาทิตย์และดาวพระพุธโคจรร่วมกันอยู่ในเรือนปัตตนิเนี่ยจะส่งเสริมดีในมุมของการทำงานเป็นทีมเป็นกลุ่มด้วยนะคะคุณจะรู้ว่าใครมีความโดดเด่นหรือเก่งในด้านใดก็จะมอบหมายงานนั้นให้คนคนนั้นทำได้นะคะก็คือรู้จักเลือกใช้คนรู้จักเลือกบริหารงานรู้จักเลือกใช้เวลาไปกับบางสิ่งบางอย่างที่มันจะก่อเกิดประโยชน์ความโดดเด่นของชาวลัคนาราศีมีนมีมากเลยทีเดียวนะคะอิทธิพลของดาวพระอาทิตย์แม้ว่าจะเป็นดาวเจ้าเรือนอริแต่ก็ไม่ได้ส่งผลเสียต่อชาวมีนอย่างเดียวนะผลเด่นก็มีมากมีหลายประการอย่างที่ได้ยกตัวอย่างไปสิ่งที่คุณจะต้องพึงระมัดระวังนั่นก็คือเรื่องของคดีความชื่อเสียงมีคนพูดถึงคุณในทิศทางที่ไม่ดีอาจจะมีคนติฉินนินทาใส่ร้ายป้ายสีซึ่งเรื่องราวเหล่านี้มันหลีกเลี่ยงยากเหลือเกินค่ะไม่มีใครบนโลกใบนี้ที่จะไม่โดนนินทาไม่มีใครบนโลกใบนี้ที่จะไม่โดนพูดลับหลังนะคะเพราะฉะนั้นชาวลัคนาราศีมีนถ้าปล่อยวางได้ก็ปล่อยวางไม่ต้องแคร์ไม่ต้องสนใจดำเนินชีวิตของเราต่อไปนะคะคร่าวๆเท่านี้ค่ะสำหรับชาวมีนชาวมีนท่านใดที่ได้เข้ามาฟังคลิปวิดีโอนี้สมัยก็อยากจะให้คุณน้อมเอาพลังงานดีๆกล่าวคำพูดดีๆต่อตัวคุณเองหรือจะพิมพ์คำพูดดีๆมาใต้คลิปวิดีโอนี้เพื่อเป็นการบอกให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์บอกให้เทพยดาฟ้าดินทั้งหลายได้รับรู้ว่าต่อแต่นี้เป็นต้นไปคุณจะขอน้อมเอาพลังงานดีๆจากดาวทุกดวงเข้ามาเป็นแรงกระตุ้นเข้ามาเป็นแรงผลักดันตัวคุณให้คุณได้ประสบพบเจอแต่ความสำเร็จและราบรื่นค่ะเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ต้องลาไปก่อนสวัสดีค่ะ